ทั้งหมดเอา ตก สติ แสดงการเคารพธงชาติทั้งหมดเอาตรง ตรงหน้าวัทยาหัต ยกอกครับ เหตุ ชาติไทย มือลง พนมมือ ตะบนถอด พนมมือ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ภควันตังอภิวาเท สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กรมตำรวจ เพื่อมาที่
อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักง่ายไม่ลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนแก่ประชาชน ดำรงตนยุติธรรม การทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทสู่ชีวิต
อาลุยปัด
ลืมซ้อม